เฮ้ย อาจารย์เฮ้ยผีคอยืดโอ้ยเป็นห้องที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาผีสิงเฮ้ยแล้วเราจะไปทางไหนกันดีเฮ้ยผีเพดานว้าวเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Blockman Go Adventure ผจญภัยในโลก sandbox กันอีกเช่นเคยนะครับแม่สำหรับในวันนี้เราก็อยู่กับโหมดที่ชื่อว่า Night at School คืนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนก็จะเป็นโหมดที่เป็นแนว Survival Horror ที่มีความน่ากลัวปนสยองขวัญตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งสำหรับในโหมดนี้เราจะต้องทำการไขปริศนาสยองขวัญที่มีผู้เล่นอยู่หลายคนเป็นแบบ multiplayer นะโรงเรียนเลิกแล้วแต่คุณถูกกลับขังอยู่ข้างในทุกอย่างที่เคยปกติกลายเป็นเรื่องสยองขวัญยามค่ำคืนร่วมไขปริศนาไปกับเพื่อนของคุณให้เร็วที่สุดหลบหนีสัตว์ประหลาดและหาทางออกจากโรงเรียนกันให้ได้แม่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะก็สำหรับในเกม Blockman Go นี่มีมินิเกมที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับอย่างที่เราบอกไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมแนว MOBA เกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เราเล่นใน part ก่อนๆจะมีเกมยิงปืนเกมสยองขวัญมินิเกมสนุกๆมากมายให้เราเลือกเล่นซึ่งในโหมดนี้เราก็สามารถเล่นสนุกไปพร้อมๆกับเพื่อนได้เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางไปพร้อมกับเพื่อนๆแม่รับรองเลยว่าต้องสนุกสุดมันแน่นอนโหมดนี้สามารถเล่นได้ประมาณสี่คนนะโอ้โหแต่ว่ายังไม่มีใครเข้าห้องเข้าไปเลยดีไหมนี่เข้ามาก่อนโอ้โห ตอนนี้ก็เฮ้ยนายพร้อมหรือยังทุกคนเฮ้ยเร็วๆไม่อยากจะไปสองคนเพื่อนเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยขอออกขอออกเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนสามสอง chapter ที่หนึ่งได้เริ่มขึ้นแล้วเฮ้ยเพื่อน เรามากันสองคนเองเหรอ เฮ้ยโรงเรียนเลิกเรียนแล้วตอนนี้กุญแจล็อกห้องเรียนโอ้ดูสิ ตอนนี้ก็เอ้าเพื่อนไขกุญแจครับผมอืมเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างอุ๊ยมีไฟกระพริบค่อนข้างสยองขวัญเลยนะตอนนี้เราจะต้องทำการตามหาพวกไอเทมอะไรต่างๆแล้วก็ไขปริศนาออกจากโรงเรียนแห่งนี้ก็โรงเรียนแห่งนี้นี่รู้สึกว่าจะมีอยู่สามโซนให้เราทำการเล่นนะเฮ้ยชึบเปิดไม่เจออะไรเอ้ย เจอเทียนแม่เทียนแดงครับผมโอ้ยเพื่อนเราแบบว่าจะไปกันสองคนจริงเหรออืมรอคนอื่นกันดีไหม <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาที่อุ๊ยโถงทางเดินเฮลโหลนั่นอะไรกันนะก็เปิดประตูนี้ก่อนต้องใช้กุญแจหรือเปล่า อุ๊ยเปิดได้แล้วอืม B เท่ากับห้าลบสองอย่างนั้นเหรออย่างที่บอกว่าเราจะต้องทำการไขปริศนานะครับผมจะมีการหารหัสอะไรแบบนี้เฮ้ย เพื่อนนายอยู่ไหนโอ้โหอยู่นู่นนี่เองนึกว่าจะหายไปแล้วแม่เมื่อกี้นี้ B ก็น่าจะเท่ากับอ่าสามนะโอ้ นี่มันห้องอะไรเอ่ยอืมเหมือนจะเป็นห้องของอาจารย์โอ้นี่มัน C เท่ากับอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยโอ้โห นี่ใครวะเนี่ย C เท่ากับสองบวกสามก็คือเท่ากับห้าใช่ไหมอ่าเราได้รหัสมาสองตัวแล้วนะโอ้ยไปกับเพื่อนสองคนนี่จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่เขาให้เล่นสี่คนหืมเราก็ดูซิห้องนี้อ๋อเอ้ยรหัส D เท่ากับสี่ลบสามก็คือเท่ากับหนึ่งโอเคเราก็ทำการจดจำเอาไว้นะเดี๋ยวผมโอ้ยฟ้าผ่าแบบว่าแม่โคตรน่ากลัวอ่าเพื่อนตามมาเลยสิดูไกลๆเพื่อนก็น่ากลัวเหมือนกัน Hello โอเคอุ้ย A เท่ากับเก้าลบหนึ่งก็คือแปดงั้นสินะอ๋อตรงนี้ก็มีแป้นใส่รหัสอยู่ก็จะเป็นแปดสามห้าหนึ่ง แปดสามห้าหนึ่งดูสิเฮ้ยประตูเปิดออกแล้วเรากำลังเดินทางเข้าไปในอืมสถานที่ที่อุ้ยเฮ้ยตุ๊กตาหันแม่อันนี้น่ารักเกือบจะตกใจนี่คืออะไรกันแม่มีให้เก็บอะไรก็ไม่รู้อืมตอนนี้เราก็มาทางนี้กันก่อนเพื่อนเอ๋ยเฮ้ยนายอยู่ไหนน่ะไหนดูสิโอ้โหสงสัยเพื่อนจะออกไปแล้วโอ้โหโคตรน่ากลัวเราออกมาหาห้องใหม่กันดีกว่านะคนเพียบคราวนี้ค่อนข้างจะอุ่นใจคนนี้แต่งตัวค่อนข้างจะดีเยี่ยมนี่มาพร้อมกันโอ้ยโอ้โหผู้เล่นทั้งหมดสี่คนแต่ว่าแม่เข้ามาเกินแต่เดี๋ยวก็จะเหลือสี่คนใช่ไหมคราวนี้โอ้โหเรียกได้ว่ามีเพื่อนค่อนข้างจะมากแม่ยังไงก็สบายๆชิวๆโอเคเดี๋ยวไปให้ถึงจุดเดิมก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆของเรานั้นทำการใส่รหัสนะครับผมแม่เพื่อนน่าจะจำกันได้เฮ้ยเออเปิดเรียบร้อยโอ้โหมีหลายคนนี่โคตรดีเฮ้ยโอ้โหตอนนี้เมื่อสัตว์ประหลาดหลับโปรดอยู่ในความเงียบอย่าปลุกมันโอ้ยอะไรวะเนี่ยนายพูดถึงอะไรสัตว์ประหลาดโอ้ตอนนี้ก็เฮ้ยเหมือนจะเป็นเวทีอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็มีเทียนจุดอยู่โอ้รู้สึกว่าจะเป็นการประกอบพิธีกรรมเอ้ยเทียนแดงอันนี้วางลงไปแล้วก็จุดอ่ากำลังจะทำการพิธี อัญเชิญวิญญาณหรือเปล่าดูสิอุ้ยบรรยากาศนี่สุดๆเฮ้ยยังไงเฮ้ยโอ้ยตุ๊กตาตาแดงหมดตรงนี้ก็โอ้ยโลงศพมันเปิดมีกุญแจห้องบันไดโอเคโอ้ยตุ๊กตาสยองขวัญใครที่เกลียดตุ๊กตานี่ท่าทางจะรับไม่ไหวเลยนะนี่มันอะไรตุ๊กตากำลังหลับอยู่โอ้ยตุ๊กตาผีสยองขวัญเฮ้ยเราจะปล่อยมันหลับไปค่อยๆย่องเงียบอุ้ยเสียงอะไรเฮ้ยหืมไอตัวเล็กเฮ้ยเพื่อนเร็วๆนี่ไงกุญแจที่ต้องขันใช่ไหมเออเปิดไปครับผมเปิดสิเปิดเร็วๆอืมมาเพื่อนมาเพื่อนเอ้ยตอนนี้ก็มาค่อยๆเดินโอ้ยเพื่อนนี่รีบร้อนเกินกระโดดลงมาเลยนะทางขวานี่ท่าทางจะตันใช่ไหมโอ้โหเพื่อนๆแม่เกาะกลุ่มกันเป็นก้อนเลยนะโอ้มีแบบว่าเขาพูดอะไรด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นมันอะไรอุ้ยโอ้โห มีแบบว่าคลื่นแทรกเมื่อกี้อุ้ยนายจะไปทางนั้นจริงเหรอโอ้โหไปแล้วหายไป ตัวอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเรียกได้ว่าแม่ถึงกับสะดุ้งกันเลยทีเดียวนะเฮ้ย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 อ๋ออุ้ย เฮ้ย มือใครวะเนี่ย โอ้โหโอ้ยโดนเกี่ยวเก็บกุญแจสนามบาสอือหือเร็วเร็วเร็วรีบขันเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเปิดประตูดิเอ้ยเดี๋ยวมันก็พังออกมาหรอก โอ้ยรีบวิ่งรีบวิ่งอือหือสนามบาสโอ้ยโคตรมืดโอ้โหกว่าจะผ่านมาถึงตรงนี้ได้ก็ค่อนข้างจะแม่มีความตึงเครียดเฮ้ยเราออกมาข้างนอกกันแล้วตอนนี้ไม่ใช่ว่าเหลืออยู่ประมาณสามคนอย่างนั้นหรอมาเราผู้กล้าทั้งสามอุ้ย เสียงอะไรเนี่ยโอ้โหและนี่ก็เป็นอีกอาคารหนึ่งที่แม่มีความน่ากลัวจริงๆเอ๊นี่มันข้าวของกระจัดกระจายกันเลยทีเดียวนะ อุ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เสียงอะไรค่อนข้างน่ากลัววังเวงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างหูเลยนะแล้วตรงนี้ก็จะมีเฮ้ย ใครอุ๊ยอะไรเนี่ยนี่มันอะไรเลขหนึ่ง โอ้ C เท่ากับหกลบหนึ่งก็เท่ากับว่าห้าใช่ไหมมีแบบว่าอะไรซ่อนไว้อยู่ด้วยฉันคิดว่าฉันวางหนังสือถูกย้ายอ๋อนี่ไงเราขยับเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็รูปปั้นอะไรเอ่ยแม่อะไรก็ไม่รู้ลิฟต์ถูกปิดเอาไว้อยู่แล้วก็ตรงนี้มีห้องอ่าเราก็จะมาดูภายในห้องอุ้ยคอมพิวเตอร์ที่แม่จอฟ้าเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยอาจารย์เฮ้ยผีคอยืดดูก่อนเมื่อกี้เหมือนจะเห็น A เท่ากับสามบวกสี่ใช่ไหม A เท่ากับเจ็ด หืมรีบไปรีบไปตอนนี้เพื่อนของเราก็น่าจะกำลังไขปริศนาทางนั้นอยู่โอ้ยหายใจไม่ออกอุ้ยวิ่งแบบว่าวิ่งเหนื่อยเกินเอ้ยตรงนี้ก็หนังสือฉันเห็นครูซ่อนอะไรบางอย่างในรูปปั้นแม่รูปปั้นแมวปริศนาอืมว้าย โอ้นี่มัน D เท่ากับอ่า D เท่ากับห้าแล้วก็ด้านในตรงนี้อ๋อมีการฉาย เฮ้ย นี่มัน B เท่ากับหนึ่ง A แล้วเพื่อนเรานี่เหลือกี่คนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเหมือนจะเหลือกันอยู่สองคนมาเดี๋ยวเราจะกดรหัสเลยนะเจ็ดหนึ่งห้าห้าใช่ไหม อ่า เปิดเรียบร้อยเพื่อนเอ๋ยไปกันเถอะนี่ตอนนี้ก็มองหน้าต่างดูสิไม่มีอะไรนะอืมโอ้โหนี่มันเฮ้ยห้องสมุดโอ้โหเป็นเขาวงกตแม่เราจะทำยังไงกันดีนะมีสมุดอยู่ตรงนี้อ่านได้ไหมจะไปทางไหนกันดีวะเนี่ยอืมบรรยากาศค่อนข้างจะตึงเครียด <laughs> เราก็ค่อยๆเดินกันดีกว่าเฮ้ยตรงนี้อะไรแดงๆเฮ้ยโอ้โหเพื่อนอย่าวิ่งสิตกใจเจอทางออกหรือยังเฮ้ย อ๋อมีสวิตช์ตรงนี้อุ้ยเฮ้ยเหมือนจะเปิดอะไรอยู่ไปต่อไปต่อปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ย นี่มันอ้าวโอ้โหโอ้โห เฮ้ย กลับมาที่ตรงนี้เลย โอ้ย ตกใจหมด อืม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราจะต้องหาทางออกแม่ ระวังอาจารย์คอยาวกันให้ดี ไม่น่าใช่ทางนี้ เอ้ย เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนเอ่ย หรือว่า อ้าว ตอนนี้เพื่อนก็กำลังตามเรามาอย่างติดๆเลยนะ เออ ยังไม่เจออะไรนะ ว้าว ออกจากเขาวงกตนี้ เฮ้ย เพื่อน นายไปก่อนเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราค่อยตามไป โอ้โห โอ้โห ไม่ ไม่ อ่ะเฮ้ย เหมือนเพื่อนจะเจอลิฟต์แล้ว เออ นั่นแหละ อือหือ มีการเรียกครับผม อ่า โอ้โห ไปที่ชั้นลบหนึ่ง อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห อยู่กันสองคน เพื่อน ลิฟต์จะตก เราจะทำยังไงกันดี เฮ้ย แม่ โอ้โห รีบเปิด รีบเปิด หืม อุ้ย ทางยาวๆแบบนี้ เออเชิญก่อนเลย <laughs> แม่ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ไม่จำกัดกรอบความคิดสร้างสรรค์จริงๆเลยนะ เป็นเกมแนว sandbox ที่สามารถ create สร้างเนรมิตอะไรก็ได้ตามใจฝัน ขนาดเกม horror ยังทำออกมาได้น่ากลัวจริงๆ อุ้ยตรงนี้อะไรวะเนี่ย เป็นทางที่ เฮ้ย โอ้โห อาคารเรียนเก่าๆ และนี่ก็คือสนามบาสนี่หว่า หรือว่าแท้จริงแล้วโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนร้าง เราก็ไม่รู้ อุ้ยเดี๋ยวก่อน มีอะไรอยู่เอ่ย เก็บดูสิ หากมีผีอยู่รอบๆ โปรดไปซ่อนตัวในห้อง เฮ้ย แล้วอย่าลืมปิดประตู อะไรเอ่ย อะไรคือผี เฮ้ย นั่นมัน ตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย ผีเพดาน เดี๋ยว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 เฮ้ย ผีเพดาน ว้าว อือหือโคตรสยองน่ากลัว เฮ้ย ต้องซ่อนตัวในห้องแล้วก็ปิดประตูเพื่อน เออ นั่นแหละ อือหือ เรียกได้ว่า เฮ้ย ผีมันผ่านด้านขวาไป เพื่อนเปิดทำไม โอ้โห ไอ้เพื่อน <laughs> เฮ้ย ยังมีจังหวะอยู่ เออ มาห้องนี้แล้วก็ปิดประตู เฮ้ย อืม อันนี้ก็ได้อยู่นะ อ่า เราจะปล่อยให้มันแบบว่า วิ่งไปก่อน เออ วิ่งตามผี ไปประตูถัดไป เอ้ย ปิดประตู ปิดประตู เออ แล้วก็วิ่งเฮ้ย ไปประตูถัดไป เปิดประตู ปิดประตู อืม เราสงสัยต้องรอมันแบบว่าไปอีกทีนึงก่อนเฮ้ย แล้วเราค่อยวิ่งออกไปแล้วกันนะ รอมันผ่านไปก่อน เออ นั่นแหละ ไปเลยเพื่อน สุดทาง โอ้โห น่าจะรอด เร็วๆเร็วๆเอ้ยเอ้ย อือหือเฮ้ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าบรรยากาศจะวังเวงมากขึ้น โอ้ย เป็นห้องที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาผีสิง เฮ้ย แล้วเราจะไปทางไหนกันดี เออโอ้ย น่ากลัวเหลือเกิน สวัสดีเพื่อน อะไรเนี่ย แม่เมื่อกี้นี้ โอ้โห ตรงนี้ก็ประตูล็อก เฮ้ย เหมือนจะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะเนี่ย โอ้โห ทางนั้นเราสามารถไปได้ โอเค เรากำลังจะผ่านห้องนี้ อุ้ย เอ้าเพื่อน เฮ้ย เพื่อนโดนตุ๊กตาทุบ ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อ๋อเฮ้ยจังหวะดีไป โอ้โหนายมาเร็วเพื่อนน่ากลัวจริงๆตอนนี้ก็ต้องฝ่าแบบว่าเจ้าพวกตุ๊กตาพวกนี้วางใจฉันได้เลยเดี๋ยวฉันจะพานายออกไปจากที่นี่เองเฮ้ยแล้วก็มีทางออกกำแพงตรงนี้เอาละเหมือนกับว่าเรากำลังโอ้โหออกมาที่แม่เกือบจะถึงด้านนอกกันแล้วนะโอ้โห ยังจะมาเจอเงาอะไรอีกนายมาหรือยังเดี๋ยวก่อนรอเพื่อนก่อนนะตอนแรกๆก็มีสี่คนแล้วก็เหลือสามเหลือสอง <laughs> ยังดีที่เรายังมีเพื่อนเออมาแล้วแม่ปล่อยให้เราแบบว่ารออยู่ตั้งนานนะปะไปกันเถอะเพื่อนไอเงาแบบนี้เหมือนกับว่าเราเคยเจอเมื่อตอนอยู่ในอาคารที่อยู่ๆมันก็จัมป์สแกร์โผล่ขึ้นมาเราก็จะวิ่งไปหามันเรื่อยๆเฮ้ย มีการทำท่าแบบว่าเหมือนยินดีต้อนรับอะไรสักอย่างอืมนายคิดเห็นยังไงล่ะมีการ <laughs> หันไประแวงหลังด้วยนี่มันกุญแจอะไรเอ่ยเอาละกุญแจสำหรับประตูหลังข้ามสนามฟุตบอลแล้วคุณจะมองเห็นประตูหลังจากนั้นคุณก็หนีออกมาได้เฮ้ยกำลังจะถึงทางออกแต่รู้สึกบรรยากาศโอ้โห ค่อนข้างจะมืดสนิท แล้วก็มีเสียงอะไรก็ไม่รู้ค่อยๆเดินไปนะเพื่อนประตูหลังมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมองรอบๆมองรอบๆประตูหลังน่าจะอยู่อีกฟากหนึ่งอ่าโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรระแวงมองซ้ายมองขวาตลอดเออเฮ้ย เจอแล้วมันอยู่นู่นโอ้ เหมือนกับว่ามันมองไม่เห็นเราเฮ้ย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 อ๋ออย่างนี้ก็ชิวสิยังไม่มายังไม่มาเพื่อนไปเร็วๆอืมโอ้โหเกือบโดนเฮ้ยอย่าบอกนะประตูนี้ใช่หรือเปล่า เปิดดูสิเฮ้ยเพื่อนในที่สุดเราก็ทำสำเร็จเราหนีออกจากโรงเรียนนรกแห่งนี้ไปได้อุ้ย สุดยอด Escape คืนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนผ่านจนได้นะแม่อย่างเหนื่อยกันเลยนี่แล้วเราก็ได้คู่หูคนใหม่โอ้โห กว่าที่แบบว่าเราจะผ่านไปได้เรียกได้ว่าทำให้เราสนิทกับคนนี้ไปเลยนะเราก็สามารถทำการนี่เพิ่มเพื่อนไว้สำหรับแม่เล่นกันคราวหลังกันได้ มีการล้อมพูดคุยกัน เป็นเกมที่เหมาะกับการชวนเพื่อนๆมาเล่นกันเลยนะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับโหมด Night at School คืนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนนอกจากโหมดนี้นะครับผมเกม Blockman Go ก็ยังมีมินิเกมสนุกๆอีกมากมายนะครับให้เราได้ทำการเลือกเล่นยังไงนะครับก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะแม่มีมินิเกมมากมายรอคอยกันอยู่นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมหลากหลายนะครับผมแจกของรางวัลอีกมากมายนะครับใครที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารของเกม Blockman Go Adventure ก็สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ช่องทางตามลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจทาง YouTube และทางอื่นๆเดี๋ยวพี่ก็จะมีแจกโค้ดไอเทมจะแจกเป็น บี คิว นะครับผมก็จะใช้โค้ดนี้ได้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้กันนะจะแจกเป็น บี คิว ใช้ในการซื้อของในเกม ยังไงก็สามารถนำไปใช้กันได้นะครับผม ในคราวหน้าพี่จะมาเล่นเป็นโหมดไหน ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำโหมดสนุกๆในคราวหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ